ค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะ นี่เลยค่ะล้อเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ นี่ค่ะมีใบพัด นี่ใครหาแนวนี้นะคะ แล้วก็ออฟโรดดอกไม้ล้อเมกานะคะ ถูกๆเลยนะคะ การยก 5 รูคอสมิกนะคะ ใบพัดมาแล้วนะคะ ใบพัด 5 รูนะคะมาแล้วแม็กเวลออฟลึกค่ะ ราคาหลักพันเลยค่ะนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 5,900นะคะ นี่เลยค่ะแม็กใบพัดมาแล้วนะคะ ชุดนี้แม็กใบพัด ขอบ 20 ค่ะ นี่เลย ขอบ 20 นะคะ ชุดนี้เป็นล้องาน เลนโซ่นะคะ เนี่ยค่ะแม็กใบพัดขอบ 20 ค่ะล้องานเลนโซ่นะคะ รัดด้วยยางนิโตะค่ะ ดอกยางแน่นๆ แบบนี้เลยใช้ยาวๆนะคะ ยางปี 22 ค่ะ ยางนิโตะนะคะ 265 50 20 ค่ะ เป็นยางนิโตะค่ะนะได้ล้อเลนโซ่นะคะ ขอบ 20 นะคะ ใบพัดมาแล้วนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะนะคะ 9,500 บาทเลยนะคะ ยางใช้ยาวๆนะคะ ขอบ 20 นะคะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แนวดูไบนะคะออฟโรดนะคะนี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ ชุดนี้อาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะคะ พอดีล้อเพิ่งมานะคะ ยังไม่ได้เช็ดสะอาดเลยนะคะเนี่ยค่ะยางปี 23 นะคะ ขอบ 20 ค่ะ 265 50 20 นะคะ ใส่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องยกรถค่ะ ยาง 265 50 20 ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ยางปี 23 นะคะล้อนี่ค่ะ สวยๆเลยล้อกิบๆเลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 16,900 บาทค่ะนะคะ 16,900 บาทนะคะ ชุดนี้แล้วก็มีล้อดอกไม้ออฟโรดขอบ 16 ค่ะ ยาง 265 70 16 นะคะ ปี 20 ค่ะนะคะนี่เลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะ แม็กดอกไม้ออฟโรดขอบ 16 นะคะ 9,000 เอ้ย8,900 บาทค่ะ ราคานะคะ 8,900 บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กเมกาออฟโรดนะคะ มา 1 ชุดนะคะ มีล้อเมกาออฟโรดเข้าอีก 1 ชุดนะคะ ราคาเพียง 15,900 บาทค่ะนะคะ ชุดนี้ 15,900 บาท ล้อเมกาออฟโรดนะคะ ราคา 15,900 บาทเท่านั้น ยางปี 23 นะคะ ขอบ 20 กว้าง 10 นะคะ ออฟโรด19 นะคะ ยาง 275 55 20 ค่ะ ปี 23 นะคะ ล้อเมกาออฟโรดขอบ 20 ราคาเพียง 15,900 บาทค่ะ ได้แม็กพร้อมยาง 4 ล้อเลยนะคะ 15,900 บาทนะคะ แล้วก็มีล้อก้านยกงานคอสมิกด้วยนะคะ ล้อคอสมิกนะคะเนี่ย แล้วก็ยางสวยด้วยนะคะ นี่เลยยางดอกแน่นๆ ยางเป็นยางปี 22 นะคะ 255 55 18 ปี 22 ล้อก้านยกนะคะ เป็นก้านยกล้องานคอสมิกค่ะนะคะ ราคาเพียง 7,900 บาทนะคะ ลูกค้าได้ล้องานคอสมิก แล้วก็ยางดอก แล้วก็ยางดอกแน่นๆค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกหนาๆอย่างนี้เลยปี 22 นะคะ ราคาเพียง 7,900 บาทนะคะ แม็กใบพัดมาแล้วนะคะ มีลูกค้าถามหาแม็กใบพัด 5 รู ชุดนี้เลยแม็กใบพัด 5 รูล้องาน Emotion R ค่ะนะคะรัดด้วยยางนิโตะด้วยนะคะ ยางนิโตะปี 22 ค่ะ ยางนิโตะใช้ยาวๆเลยนะคะนี่นะคะรัดด้วยยางนิโตะปี 22 ล้อใบพัดงาน Emotion R ค่ะ ราคาเพียง 6,900 บาทนะคะ แค่ยางคุ้มแล้วได้ยางนิโตะปี 22 นะคะล้อใบพัด 5 รู ราคา 6,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ นี่มีมาแค่หนึ่งชุดนะคะ ใบพัด 5 รูนะคะขีดแดงสวยๆเลยล้องาน Emotion R นะคะ แล้วก็มีแม็กเวลออฟลึก ออฟลึกเนี่ยค่ะ N5 ด้วยออฟลึกๆ ยาง 255 255 50 18 นะคะ ปี 22 ราคา 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะแม็กเวลออฟลึกราคาเพียง 7,900 บาท ล้อ N5 งานเม้งเนี่ยค่ะเขาจะเป็นตัวออฟลึกนะคะเนี่ยค่ะออฟลึกมากๆเลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มีแม็ก D1 SF ค่ะ งานเลนโซ่ล้องานเลนโซ่ชุดนี้ถูกมากปกติล้อเลนโซ่เปิดหมื่นกว่า ชุดนี้ Mac D1 SF งานเลนโซ่ยางปี 21 255 50 18 เลอะเทอะนิดนึงนะคะพรุ่งนี้ล้างขัดแล้วก็คือสวยเลยนะคะ อันนี้มันเลอะโคลนมาแบบไหนเราขายแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะล้างขัดนี่สวยเลยนะคะ ชุดนี้ D1 SF งานเลนโซ่ค่ะ ออฟลึกๆยางปี 21 255 50 18 ราคา 8,900 บาทค่ะนะคะ ถูกมาก ถูกสุดๆนะคะ ล้อยางสวยด้วยเลนโซ่นะคะ 8,900 บาทนะคะ ได้มาราคาไหนเราขายราคานั้นเลยถูกๆนะคะ ชุดเนี้ย ปกติเลนโซ่เปิดหมื่นกว่า ชุดนี้ 8,900 บาทรีบเลยค่ะ เลนโซ่นะคะ 8,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ แล้วก็มีด้านหลังอีกนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะถ่ายคลิปนี้จะถ่ายเฉพาะล้อที่เข้าใหม่นะคะ แล้วก็มีแม็กเวลออฟลึกมาแล้วราคา 5,900 ได้เวลออฟลึก นะคะ นี่เลย แม็กเวลออฟลึกๆเลยค่ะ นะคะ ยางตีแถมนะคะ นี่เลย ปี 23 ค่ะ ยางปี 23 ยางหน้า 24545 หลัง 275 40 ปี 23 ค่ะ ราคา 5,900 บาท ล้อพร้อมยางราคา 5,900 บาทนี่ค่ะมาแล้วนะคะแม็กเวลล้อออฟลึกๆเงาๆแบบนี้ 5,900 บาทค่ะ ได้ล้อพร้อมยาง 4 ล้อนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กเวลล้อเงาๆเลยยางไทยดีเซนติดอกยางแน่นๆ25 58 ปี 20 ค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะยางปี 20 แต่ลูกค้าได้ยางดอกแน่นๆแบบนี้ทุกเส้นเลยเนี่ยค่ะ ดอกแน่นๆเลยค่ะนะคะล้อเวลเงาๆราคาเพียง 6,900 บาทค่ะ แม็กพร้อมยาง 4 ล้อ 6,900 บาทค่ะ ชุดนี้ใส่รถ6รูนะคะ นี่ค่ะ รอบนี้ถูกๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เฉพาะล้อที่เข้าใหม่นะคะ ที่ร้านนี่เลยค่ะ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะทำล้อรวมๆทั้งหมดนะคะ นี่แล้วก็มีใบพัดใบพัดมาแล้ว ลูกค้าถามหาใบพัดขอบ 20 ราคา 6,900 บาทค่ะ มีแค่ 1 ชุดนะคะ 6,900 บาทเลยค่ะ รีบเลยใบพัดขอบ 20 ยางปี 21 ค่ะ 265 50 20 ค่ะ นี่เลยล้อสวยๆแบบนี้เลย นะคะ อันนี้เพิ่งมาเหมือนกัน เพิ่ง turn มาเมื่อกี้เลย ราคา 6,900 บาท ถ้าล้อ turn มาจะถูกนะคะ 6,900 บาท ถ้าถามหาราคานี้อีกนานเลยนะคะ จะเข้า เพราะอันนี้ turn มาเอง ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะ ซื้อไปเลยนะคะ 4 ล้อ 6,900 บาท ถ้าลูกค้ามีล้อมา turn ราคาลดอีกนะคะ ถูกลงอีกค่ะ ถ้ามีล้อมา turn นี่ค่ะ ที่ร้านนะคะมีให้เลือกอีกหลายลายเลยค่ะ TC นี่ล้อกั้นวายสวยๆเลยเมกาออฟโรดนะคะ V Series กว้าง 8.5 ค่ะ ใบพัดนะคะ 18 TE สีเทายางปี 23 สวยๆเลยราคาถูกๆนะคะ SSR ค่ะ TERP สายคลีน 5,900 เลยนะคะล้อเมกาออฟโรดล้อกั้นวายเนี่ยค่ะ ที่ร้านมีให้เลือกอีกหลายชุดเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 096 881 1156 นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็น add ด้วยเบอร์โทรค่ะ 096 881 1156 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง 7 ค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ หน้าร้านรับ turn ล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็มีปลายทางนะ นี่เลยนะฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ